โอ้สวัสดีครับผมกดเมืองน้ำดำครับ มื้อนี้ มีโอกาสกลับมาเยี่ยม สถานที่ทำงานครับ พอดีมาเก็บของขนของโอ้ยน้ำท่วมครับน้ำฝนตก นี่ครับเป็นสถานที่ที่ผมเลี้ยงนกแต่ก่อนนี่เนาะครับ ก็มี มาเอาติดไม้ติดมือกลับไปอยู่ครับ อืมเนี่ยครับ อันนี้เป็นนกที่เที่ยวกลับครับ กาฬสินธุ์ครับเขาแขกครับ ทวานี่ครับ เรื่องเรื่องแปลกครับเพนียดเก่าครับเบิง นกปลาหลอดครับ นกปลาหลอดมาไข่ไว้ครับ <laughs> เป็นเพนียดที่ผมบ่ได้เอากลับเลยครับนี่ผมเอาไว้นี่ผมหัดเฮ็ดหัดใส่ตะกี้ก็ได้สองสามตัวอยู่ครับเพนียดตัวนี้ <laughs> น้องอยู่นี่เฮ็ดงานอยู่นำกันนี่เลยครับไอ้ เคยเฮ็ดงานนำกันนี่เลยเขาบอกว่ามีนกปลอดมาไข่ใส่ว่าซั่นมึงไข่สองใบครับ เอาไว้นี่เลยครับบ่กลับดอก <laughs> อ่าเนี่ยครับนี่เป็นนกที่สิเอากลับนำครับ อึ๊บ อุ้ยเดี๋ยวผมลงมาเบิ่งครับ ตั้งให้เบิ่งครับ นี่เป็นล็อตอยู่นี่มีหนึ่งสองสามสี่มีหกตัวครับ หกตัวเป็นเป็นเขาแขกสี่ตัวครับเขาใหญ่สองตัวครับนี่ นี่เป็นนกจิตเอาเดินทางกลับบ้านกาฬสินธุ์นำครับ เดี๋ยวรออีกล็อตใหญ่จากทีมงานครับจากอาจารย์ณรงค์ครับอาจารย์เอกครับ ต่อเฉลยไว้ให้อยู่เดียวตอนเย็นตอนแรงครับ มือนี้วันที่ห้าครับมือนี้หามีหน้าครับ สองหาหกหาครับ แต่ก่อนนี่ก็สถานที่ตรงนี้แหละครับที่ผมเฮ็ด นี่โค้งยังก็ยังมีคือเก่าอยู่ครับบ่ได้รื้อครับ โค้งน้อยโค้งยังมีกลับมาขนของครับ ก็เลยแวะมาเอานี่นำอุ๊ย แวะมาเอาเขาแขกนี่แหละครับ นี่เป็นพ่อนกแม่นกแล้วครับซุ่มนี่ ส่วนนี้เป็นเขาใหญ่ครับ เขาใหญ่สองตัว โอเคครับ ก็มีคลิปนิดๆหน่อยๆแหล้วครับเอามาลงให้เบิ่งก็ถือว่ามีโอกาสกลับมาก็เลยมาเบิ่งสถานที่หม่องเก่านำครับ แต่ก่อนนี่เต็มไปเบิดเลยครับนี่ ช่วงซุมหมู่นี่เฮ็ดเพาะครับ แต่ก่อนนี่เต็มเบิดครับน้ำหมู่นี่ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวตอนเย็น จะเดินทางกลับบ้านครับ รอรับนกจากอาจารย์ณรงค์กับอาจารย์ เอกครับผมสวัสดีครับ